ในโลกที่ข่าวสารไหลบ่าดุจสายน้ำเชี่ยว วิกฤตการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติ โรคระบาด หรือความขัดแย้ง ล้วนถูกนำเสนอผ่านสื่อกระแสหลัก และโซเชียลมีเดียทั่วโลก สำหรับประเทศไทยเอง ก็เคยเผชิญหน้ากับวิกฤตเหล่านั้นหลายครั้ง และทุกครั้ง สายตาของชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ หรือแม้แต่ผู้ที่ติดตามข่าวสารจากแดนไกล มักจะสังเกตเห็นบางสิ่งบางอย่าง ที่อาจเรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์แห่งการช่วยเหลือ ที่บางครั้งหาไม่ได้ในประเทศที่พวกเขาจากมา เมื่อหายนะกลายเป็นบทเรียนแห่งมนุษยธรรม ผมจำได้ดีถึงเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ในปี 2554 ที่หลายพื้นที่ของประเทศไทยจมอยู่ใต้น้ำ ภาพข่าวที่ปรากฏไปทั่วโลกนั้นน่าตกใจ แต่สิ่งที่ตามมาคือภาพที่น่าประทับใจยิ่งกว่า คือภาพของคนไทยจำนวนมากที่ลุกขึ้นมาช่วยกันอย่างไม่รีรอ ไม่ว่าจะเป็นการนำเรือท้องแบนออกไปรับผู้ประสบภัย การตั้งครัวกลางเพื่อทำอาหารแจกจ่าย การแบ่งปันสิ่งของจำเป็น ไปจนถึงการเปิดบ้านพักพิงชั่วคราวให้ผู้เดือดร้อน ครั้งหนึ่ง ผมเคยพูดคุยกับมาร์ค ชายชาวเยอรมันที่ใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพมานานกว่า 10 ปี เขาเล่าถึงประสบการณ์ในช่วงน้ำท่วมว่า ที่เยอรมนี ถ้าเกิดน้ำท่วมใหญ่แบบนั้น ทุกอย่างจะถูกจัดการโดยภาครัฐอย่างเป็นระบบ มีการวางแผนล่วงหน้า มีงบประมาณ มีหน่วยงานเฉพาะกิจ แต่ที่นี่ประเทศไทยมันต่างออกไป ผมเห็นคนธรรมดาธรรมดาที่ไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่รัฐออกมาช่วยกันเอง บางคนแค่มีเรือยางลำเล็กๆ ก็ออกไปช่วยคนแก่ คนพิการ ผมไม่เคยเห็นพลังแบบนี้ในบ้านเกิดผมเลยนะ มันเหมือนกับว่าพอมีวิกฤต คนไทยจะกลายเป็นหนึ่งเดียวกัน อบอุ่นกว่าที่คิดเยอะ มาร์คเน้นย้ำว่าการช่วยเหลือในประเทศของเขา เน้นความเป็นมืออาชีพและประสิทธิภาพ แต่บ่อยครั้งก็ขาดซึ่งความรู้สึกส่วนตัว และการเข้าถึงใจแบบที่คนไทยมีให้กัน ซึ่งสิ่งนี้เองที่สร้างความประทับใจให้เขาอย่างลึกซึ้ง
พลังของน้ำใจที่ข้ามพ้นกำแพงภาษาและวัฒนธรรม ในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด-19 ทั่วโลกต่างเผชิญกับความไม่แน่นอนและความหวาดกลัว ประเทศไทยก็เช่นกัน แต่สิ่งที่ชาวต่างชาติหลายคนสัมผัสได้ คือ น้ำใจที่ยังคงไหลหล่อเลี้ยงสังคม ซาร่า หญิงสาวชาวอเมริกันที่มาสอนภาษาอังกฤษในต่างจังหวัด เธอต้องเผชิญกับการล็อกดาวน์และข้อจำกัดในการเดินทาง เมื่อเธอป่วยและไม่สามารถออกไปซื้ออาหารได้ ชาวบ้านในหมู่บ้านที่ไม่รู้จักกันมาก่อน กลับนำอาหารมาวางไว้ที่หน้าบ้านของเธอทุกวัน ทั้งข้าว แกง ผลไม้ โดยไม่ร้องขอสิ่งใดตอบแทน ฉันร้องไห้เลยนะ มันเป็นช่วงเวลาที่ฉันรู้สึกโดดเดี่ยวและกลัวมาก เพราะอยู่ไกลบ้าน แต่คนไทยที่ฉันแทบไม่รู้จักเลย กลับยื่นมือเข้ามาช่วยโดยไม่ลังเล ที่อเมริกาเราก็มีชุมชนที่เข้มแข็งนะ แต่ส่วนใหญ่จะอยู่ในรูปแบบของการจัดตั้งองค์การการกุศล หรือการบริจาคผ่านระบบ แต่ที่นี่มันเป็นการช่วยเหลือกันแบบคนต่อคน ด้วยความบริสุทธิ์ใจจริง ๆ มันทำให้ฉันรู้สึกเหมือนมีครอบครัวที่อยู่ที่นี่ ซาร่ากล่าวด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความซาบซึ้ง เธอเล่าต่อไปว่า ในช่วงวิกฤต เธอเห็นคนไทยแบ่งปันหน้ากากอนามัย เจลล้างมือ แม้กระทั่งข้าวสารอาหารแห้งกับคนแปลกหน้า หรือแม้แต่การตั้งตู้ปันสุข ที่ใครมีก็เอามาใส่ ใครขาดก็มาหยิบไป ซึ่งเป็นภาพที่เธอไม่ค่อยเห็นในประเทศที่เน้นปัจเจกนิยมสูงอย่างสหรัฐอเมริกา
วัฒนธรรม แห่งการไม่ทอดทิ้งกัน ที่ฝังลึกในวิถีไทย สิ่งที่ชาวต่างชาติมองเห็นและประทับใจ คือวัฒนธรรมการไม่ทอดทิ้งกันของคนไทย วิกฤตไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ มักจะดึงเอาสัญชาตญาณแห่งการช่วยเหลือ การแบ่งปัน และความเห็นอกเห็นใจออกมาได้อย่างน่าทึ่ง ชองปีแอร์ อดีตนักธุรกิจชาวฝรั่งเศสที่เกษียณอายุและมาใช้ชีวิตในภาคเหนือของไทย เขาเคยประสบอุบัติเหตุเล็กน้อย และได้รับความช่วยเหลือจากชาวบ้านในบริเวณนั้นอย่างเต็มที่ ที่ฝรั่งเศส ถ้าคุณประสบเหตุฉุกเฉิน คุณจะโทรหาหน่วยกู้ภัย โทรหาตำรวจ ทุกอย่างเป็นทางการ แต่ที่นี่ชาวบ้านจะมาช่วยคุณทันที พวกเขาไม่รอ พวกเขาช่วยเหลือคุณในฐานะเพื่อนมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร มาจากไหน สิ่งนี้มันอบอุ่นมาก ผมไม่เคยรู้สึกปลอดภัย และได้รับการดูแลแบบนี้ที่บ้านเกิดเลยนะ เขาอธิบายว่าในสังคมตะวันตก การช่วยเหลือมักจะอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมาย ความรับผิดชอบและการประกันภัย แต่ในประเทศไทยมันคือเรื่องของน้ำใจและเมตตาที่ไร้เงื่อนไข วิกฤตกลายเป็นเครื่องพิสูจน์ว่า แม้ระบบราชการอาจจะติดขัดหรือล่าช้าในบางครั้ง แต่กลไกการช่วยเหลือโดยธรรมชาติของสังคมไทย กลับทำงานได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพในระดับบุคคล
บทเรียนจากวิกฤต เมื่อความเห็นอกเห็นใจเป็นยาแก้ปวดที่ดีที่สุด
ประสบการณ์เหล่านี้ทำให้ชาวต่างชาติหลายคนมองเห็นว่า วิกฤตในประเทศไทยไม่ได้มีแต่ความเสียหายและความทุกข์ยาก แต่ยังเป็นโอกาสที่เผยให้เห็นถึงแก่นแท้ของความเป็นไทย นั่นคือ ความมีน้ำใจ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ถูกเขียนไว้ในตำรา แต่มันถูกหล่อหลอมอยู่ในจิตวิญญาณของคนไทยมาอย่างยาวนาน ในขณะที่หลายประเทศอาจเน้นไปที่การสร้างระบบที่สมบูรณ์แบบ การวางแผนที่รัดกุม หรือการพึ่งพิงกลไกของรัฐเป็นหลัก ประเทศไทยกลับแสดงให้เห็นว่า พลังของมนุษย์ที่เชื่อมโยงกันด้วยความเห็นอกเห็นใจ ความปรารถนาดี และความเชื่อที่ว่าเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนั้น สามารถเป็นพลังขับเคลื่อนที่ยิ่งใหญ่ในการฝ่าฟันวิกฤตได้ บางทีสิ่งที่ชาวต่างชาติได้เรียนรู้จากวิกฤตในไทย อาจไม่ใช่แค่บทเรียนเกี่ยวกับการรับมือภัยพิบัติ แต่เป็นบทเรียนที่ลึกซึ้งกว่านั้น คือบทเรียนเกี่ยวกับคุณค่าของมนุษย์ และพลังของการช่วยเหลือที่มาจากใจ ซึ่งเป็นสิ่งล้ำค่าที่พวกเขาเองก็ปรารถนาที่จะพบเจอในประเทศของตนเองเช่นกัน
ความคิดเห็นของชาวต่างชาติ เมื่อวิกฤตในไทยเปิดเผยการช่วยเหลือที่โลกไม่เคยเห็น ในฐานะชาวต่างชาติที่เคยได้สัมผัสชีวิตในประเทศไทย ไม่ว่าจะในฐานะนักท่องเที่ยว ผู้ที่เข้ามาทำงาน หรือผู้ที่ตัดสินใจใช้ชีวิตหลังเกษียณ วิกฤตการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในแดนสยาม ไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติ โรคระบาด หรือความขัดแย้ง ล้วนกลายเป็นบททดสอบที่เผยให้เห็นแก่นแท้ของสังคมไทย และบ่อยครั้งมันก็เป็นสิ่งที่สร้างความประหลาดใจและประทับใจให้กับพวกเขาอย่างลึกซึ้ง และสะท้อนให้เห็นถึงพลังแห่งการช่วยเหลือที่บางครั้งพวกเขาเองก็ไม่เคยพบเจอในประเทศของตนเอง ความคิดเห็นแรก ที่เยอรมนีทุกอย่างถูกควบคุมโดยรัฐอย่างมีประสิทธิภาพ แต่ในวิกฤตน้ำท่วมปี 2554 ผมเห็นคนธรรมดาธรรมดานำรถกระบะมาช่วยขนคนแก่ เด็กและสัตว์เลี้ยง มันคือความช่วยเหลือที่มาจากใจ ไม่ใช่หน้าที่ มันอบอุ่นกว่าระบบใด ๆ ที่ผมเคยรู้จัก ความคิดเห็นต่อมา ในช่วงโควิด-19 ฉันป่วยและต้องกักตัว เพื่อนบ้านชาวไทยที่ฉันเพิ่งรู้จักไม่นาน กลับนำอาหารมาวางไว้ให้ที่หน้าประตูทุกวันโดยไม่พูดอะไรเลย ที่อเมริกา การช่วยเหลือมักจะเป็นระบบหรือผ่านการบริจาค แต่ที่นี่คือคนต่อคนที่มาจากความห่วงใยจริงๆ ความคิดเห็นต่อมา
ผมเคยประสบอุบัติเหตุเล็กน้อยที่เชียงใหม่ ชาวบ้านในละแวกนั้นมาช่วยผมทันทีโดยไม่ต้องเรียกใคร พวกเขาไม่ได้กลัวว่าจะถูกฟ้องร้องหรืออะไรทั้งนั้น มันคือสัญชาตญาณของการช่วยเหลือที่บริสุทธิ์ ที่ฝรั่งเศสเราจะรอหน่วยกู้ภัย แต่ที่นี่ผู้คนคือหน่วยกู้ภัยกันเอง ความคิดเห็นต่อมา วัฒนธรรมการช่วยเหลือของคนไทยละเอียดอ่อนมาก ที่ญี่ปุ่นเราก็มีน้ำใจ แต่ส่วนใหญ่จะมีความเกรงใจกันสูงมาก จนบางทีก็ไม่ได้ช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่ แต่ที่เมืองไทย ฉันรู้สึกว่าพวกเขาจะช่วยเหลือคุณทันทีที่คุณต้องการโดยไม่ต้องร้องขอเลย ความคิดเห็นต่อมา ตอนที่ฉันเดินทางคนเดียว แล้วหลงทางในจังหวัดเล็กๆ คนไทยหยุดรถเพื่อมาช่วยฉันจนถึงที่หมายโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนเลยนะ ที่ออสเตรเลียเราอาจจะให้คำแนะนำ แต่การขับรถพาไปส่งถึงที่ในเมืองที่ไม่รู้จัก มันเป็นน้ำใจที่พิเศษมากๆ ความคิดเห็นต่อมา ในช่วงที่ค่าครองชีพสูงขึ้น ผมเห็นร้านอาหารไทยหลายร้านยังคงราคาอาหารไว้เท่าเดิม และบางร้านก็มีเมนูราคาพิเศษสำหรับคนที่เดือดร้อน มันไม่ใช่แค่เรื่องของธุรกิจ แต่มันคือการอยู่ร่วมกันแบบครอบครัว ที่ผมไม่ค่อยเห็นในประเทศที่เน้นการแข่งขันสูงอย่างในยุโรป ความคิดเห็นต่อมา ผมคิดว่าคนไทยมีจิตวิญญาณแห่งการให้ที่เข้มแข็งมากครับ ตู้ปันสุข หรือการบริจาคสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ผมเห็น มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ไม่ได้มาจากคำสั่งของรัฐบาล ซึ่งมันน่าทึ่งมาก ความคิดเห็นต่อมา ตอนที่ฉันต้องไปโรงพยาบาลและติดขัดเรื่องภาษา พยาบาลและเจ้าหน้าที่ก็ช่วยฉันอย่างเต็มที่และอดทนมาก จนกระทั่งเพื่อนของฉันมาถึง ที่อังกฤษทุกอย่างจะเป็นไปตามระบบ แต่ที่นี่ฉันสัมผัสได้ถึงความพยายามที่จะเข้าใจและช่วยเหลือในฐานะเพื่อนมนุษย์ ความคิดเห็นต่อมา ตอนที่ผมมาเที่ยวเมืองไทยและทำกระเป๋าสตางค์หาย คนไทยช่วยกันตามหาจนเจอ และยังคงให้กำลังใจผมตลอดเวลา ที่รัสเซียอาจจะยากที่จะได้รับความช่วยเหลือจากคนแปลกหน้าแบบนี้ครับ ความคิดเห็นต่อมา คนไทยให้ความสำคัญกับครอบครัวและชุมชนมากครับ เมื่อมีวิกฤตเกิดขึ้น พวกเขาไม่ได้มองแค่ตัวเอง แต่จะมองไปถึงคนรอบข้างก่อนเสมอ ซึ่งเป็นสิ่งที่สอนให้ผมได้เรียนรู้ว่าการอยู่ร่วมกันอย่างเข้มแข็งเป็นอย่างไร
ความคิดเห็นต่อมา เรามีรัฐสวัสดิการที่ยอดเยี่ยม แต่การช่วยเหลือส่วนใหญ่จะอยู่ในกรอบของระบบ ที่ไทย ฉันเห็นความช่วยเหลือที่ไร้กรอบและมาจากความรู้สึกอย่างแท้จริง มันทำให้ฉันรู้สึกว่าความสุขของมนุษย์ไม่ได้ขึ้นอยู่กับระบบที่สมบูรณ์แบบเสมอไป
ความคิดเห็นต่อมา ผมประทับใจความหลากหลายในการช่วยเหลือของคนไทยมากครับ ไม่ว่าจะเป็นชาวพุทธ มุสลิม หรือคริสต์ เมื่อเกิดภัยพิบัติ ทุกคนจะร่วมมือกันช่วยเหลือโดยไม่แบ่งแยกศาสนาหรือเชื้อชาติเลย ความคิดเห็นต่อมา คนไทยสอนให้ฉันรู้ว่าการให้ไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะ แค่มีข้าวกล่องหนึ่งกล่อง หรือน้ำดื่มหนึ่งขวด ก็สามารถสร้างรอยยิ้มให้กับใครบางคนได้แล้ว ที่สเปนเราก็บริจาค แต่ที่นี่มันเป็นการให้ที่ใกล้ชิดและเข้าถึงง่ายกว่ามาก ความคิดเห็นต่อมา ที่เกาหลี การแข่งขันในสังคมค่อนข้างสูงครับ การช่วยเหลือส่วนใหญ่จะอยู่บนพื้นฐานของการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ แต่ที่เมืองไทย ผมเห็นความช่วยเหลือที่มาจากความบริสุทธิ์ใจจริงๆ ที่ไม่หวังอะไรตอบแทน ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ผมหลงรักประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมา การที่คนไทยมีน้ำใจ เป็นคำที่อธิบายได้ยาก แต่เป็นความรู้สึกที่สัมผัสได้ง่ายมากครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากแค่ไหน ก็จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยคุณเสมอ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกปลอดภัย และได้รับการดูแลเหมือนเป็นคนในครอบครัว ความคิดเห็นต่อมา ที่อิตาลี วิกฤตมักจะสร้างความแตกแยกและโทษกันไปมา แต่ที่ประเทศไทย ผมเห็นความสามัคคีและความเข้าใจซึ่งกันและกันมากกว่าครับ ทุกคนพยายามที่จะผ่านพ้นปัญหาด้วยกัน ความคิดเห็นต่อมา ในฐานะเพื่อนบ้าน ผมมองว่าคนไทยมีวัฒนธรรมการช่วยเหลือที่แข็งแกร่งมากครับ โดยเฉพาะในด้านศาสนาและวัฒนธรรม พวกเขายอมรับความแตกต่างและช่วยเหลือกันได้โดยไม่แบ่งแยก ซึ่งเป็นบทเรียนที่ดีสำหรับเราทุกคนในอาเซียน ความคิดเห็นต่อมา ฉันรู้สึกว่าคนไทยมีความยืดหยุ่นสูงมากค่ะ พวกเขาสามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ที่ยากลำบากได้อย่างรวดเร็ว และยังคงรักษารอยยิ้มและความหวังไว้เสมอ ซึ่งเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ในการเผชิญหน้ากับวิกฤต ความคิดเห็นต่อมา ผมคิดว่าสิ่งที่คนไทยทำคือการสอนให้โลกได้รู้ว่า ความรวยที่แท้จริงไม่ใช่เรื่องของเงินทอง แต่เป็นการมีน้ำใจและการช่วยเหลือที่เต็มเปี่ยมอยู่ในหัวใจของทุกคนต่างหากครับ ความคิดเห็นเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่า วิกฤตการณ์ในประเทศไทยไม่ได้มีเพียงแค่เรื่องราวความเสียหายและความทุกข์ยาก แต่ยังเป็นโอกาสที่เผยให้เห็นถึงคุณค่าที่แท้จริงของความเป็นมนุษย์ นั่นคือพลังของการช่วยเหลือซึ่งกันและกันด้วยความบริสุทธิ์ใจ ซึ่งเป็นสิ่งล้ำค่าที่คนจากหลายประเทศทั่วโลกต่างยกย่องและประทับใจ